เพราะเราเรียนเก่งที่สุดไงล่ะคนที่เราเลือกก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบเท่านั้นแต่เราเก่งนะลูกมะเนี่ยขยันดีจังเลยนะตื่นแต่เช้าช่วยมะทำความสะอาดบ้านแถมยังเก็บหมอนผ้าห่มเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกต่างหาก มะภูมิใจในตัวหนูนะคะก็เรื่องพวกนี้นี่มันเป็นหน้าที่ของสมาชิกในบ้านนี่คะเราต้องช่วยกันมาสอนไว้าากินข้าวเสร็จแล้วไปโรงเรียนกันค่ะแล้วเดี๋ยวมาไปส่งหนูที่โรงเรียนเสร็จแล้วมะก็จะเลยไปทํางานเลยโอเคนะคะค<ะ>่ะมนะ ะะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนเด็กๆจําได้ไหมคะว่าทั้ง5ข้อมีอะไรกันบ้างมีความสัมพันธ์ที่ดีข้อที่ 2, 2ช่วยเหลือเผื่อแผ่ครับค่ะข้อที่3จ้ะปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชนค่ะข้อที่4เห็นแกประโยชน์ส่วนรวมครับและข้อที่5ชุมชนมีความสุขค่ะถ้าสมาชิกในชุมชนของเราทําได้ทั้ง5ข้อนี้เลยนะคะชุมชนของเราก็จะมีความสุข นักเรียนคนไหนมีคำถามไหมคะคุณครูคะลุงข้างบ้านหนูเขากวาดหน้าบ้านของตัวเองแล้วเลยมากวาดหน้าบ้านของคนอื่นทั้งที่ไม่ใช่หน้าบ้านของเขาเองทําไมเขาทําอย่างนั้นล่ะคะเพราะคุณลุงเขาเป็นคนมีน้ําใจยังไงล่ะคะและสิ่งนี้ก็เป็นหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนทุกคนเลยนะคะ นอกจากมีน้ำใจแล้วหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนยังมีอะไรอีกไหมคะมีสิจ๊ะเช่นการช่วยการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ไม่ทิ้งขยะลงแหล่งน้ำไม่วาดรูปบนกำแพงบ้านคนอื่นเพราะคิดว่างานนั้นเป็นงานศินลปะแค่นี้เราก็ช่วยการอนุรักษ์ได้แล้วค่ะคุณครูสอนว่า การอยู่ร่วมกันของคนในชุมชนจะต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันเราเป็นสมาชิกในชุมชนควรมีส่วนร่วมและรักชุมชนที่เราอยู่และตอนนี้ก็ได้เวลารับประทานอาหารกลางวันแล้วนะจ๊ะเด็กๆและก่อนกลับบ้านจ้ะเราจะมาเลือกหัวนหน้าห้องคนใหม่กัน น้ำมาแนะนำยังไงเหรอ,หรอเอาน้ำที่เราดื่มไม่หมดหรือเอาน้ำที่เราใช้ล้างมือเลยการเอาแก้วน้ำไปรองไว้แล้วเอาไปเลือนน้ำต้นไม้เพืเ่อนๆว่าทำแบบนี้ดีไหมดีดีไปกัมเถอะพวกเรายุเด็กเหล่านี้น่ารักจังเลยอ่ะนี่สิเป็นสิ่งที่สังคมต้องการ ะนักเรียนและตอนนี้เราก็จะได้เวลาที่จะมาเลือกหัวหน้าห้องคนใหม่กันนะคะซึ่งมีคนเสนอชื่อมาทั้งหมด2คนด้วยกันนั่นก็คือาอิยและไลลาให้เราเป็นหัวหน้าห้องสินายมีหมัวหน้าอะไรก็เพราะเราเรียนเก่งที่สุดไงล่ะคนที่เราเลือกต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเท่านั้นแต่เราเก่งนะใครเลือกฝอิยยกมือขึ้นค่ะลูกมะเนี่ยใส่ชุดนักเรียนแล้วดูน่ารักมากเลยนะคะ มาเรามารีบทานข้าวกันเสร็จแล้วมะจะรีบไปส่งหนูที่โรงเรียนนะคะค่ะมะไลาลาคะเมื่อวานอ่ะหนูยังไม่ได้บอกมะเลยว่าใครได้เป็นหัวหน้าห้องคนใหม่คะอ๋อ,อคุณครูบอกว่าคนที่จะเป็นหัวหน้าห้องคนใหม่ได้ต้องรู้จักหน้าที่ของตนเองรักครอบครัวรักโรงเรียนรักชุมชนค่ะมะแล้วหัวหน้าห้องคนใหม่นั่นก็คือไลาลาคะ่ะ